ครับก็สวัสดีนะนานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันที่อ่างเก็บน้ำแม่มอก ฤดูหนาวนะครับ ลมแรงๆเลยลมหนาวกำลังแรงนะครับ เดี๋ยวเรา มาตามล่าหาปลาป่าปลาจิบปลาคอกครับ คอกชะโดยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองมาตีกัน อากาศเย็นๆบรรยากาศดีๆนะครับ ไปตามชมกันเลย อยู่ตรงนี้ดำ เจอตัวเลย โอ้มึง โดดแล้ว โดดกัดเป็นยอดไม้เลย มุดเหรอไม่ให้มุดหรอก ไม่มุดไม่ให้มุด ไม่ให้มุด ไม่ให้มุดหรอก ก็ปิดเบรกอะ ฝ่ายอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ โอ้โห Buzzbait King Frog Limited Edition ใบสีทองโหโดดกัดบนยอดไม้เลยเมื่อกี้ โอ้โหสะใจมากตัวนี้ หลุดพอดี นี่นะครับ บัสเบทคิงฟอก ตัวนี้เป็นใบสีทองนะ ใบเคาะ เคาะบนยอดไม้แป๊ดแป๊ดแป๊ดตบเลยนะครับ แล้วก็ คันที่ใช้นะครับโทมาน่า ฮาร์วาร์ดเบส แล้วก็สายนะครับ พี อี G-Max โอ้โห ปิดเบรกตายเลย แปดบวกหนึ่งนะครับ พี อี สาม งัดในป่านะ แล้วก็รอก G-Max ชีรอนนะครับรอบเก้านะปั่นบัตเบด แล้วก็ สาย ฟลูโรคาร์บอนของ G-Max ครับเป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูไซส์ปลากันนะครับ ไซส์กำลังสวยเลย ปลาป่าแรงๆยามเย็นนะ ตัวนี้โดนแผล แก้ม จะฉีก นี่นะครับ ใช้ประมาณสามโล สุดยอดปลาป่า สวยๆ ฝากด้วยครับ โอเค ตามชมกันต่อ ครับ วันนี้ก็ พอได้มันนะกระสูบสองสามแต้มนะครับแล้วก็ชะโดป่าอีกหนึ่งตัวนะ ส่วนปลาคอกก็ กัดยากนิดนึงนะครับที่นี่ เป็นท้ายฤดูละลูกเริ่มโตกันเยอะนะครับ แม่มอก อากาศเริ่มเย็นนะตอนนี้เราจะเก็บเรือกลับบ้านแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะทริปนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ พอได้สนุก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วย แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ว่าเราจะไปตกปลาที่ไหน ไป บ๊ายบาย ปึ้ม
อืม เขาได้สามแต้มปะเนาะ
เลิกเลยครับ กระโดหนึ่งกระสูบสอง